โอเคครับ คุณผู้ชมทั้งหลายนะครับผม ก็ช่วยฝากติดตามกันหน่อยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิป Minecraft กันต่อยาวๆเลยนะครับ ผมว่าซีรีส์นี้ก็คือฆ่ามังกรเสร็จปุ๊บนี่ก็น่าจะทำอย่างอื่นด้วยแหละฮะ ให้เราช้าก็ไปดูกันเลยครับผม เฮ้ย ไปสิ เฮ้ย มืดทำไม โอเค โอเค ไปกันเลยครับผม หลังจากนั้นก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็คือนั่งเรือไปเลยนะครับ แล้วก็เช็คของว่าเอาอะไรไปดีครับผม แล้วก็สังเกตว่าไม่ได้เอาอาหารไปเยอะเลยนะครับ แค่ เอาแค่ปลาไปหนึ่งชิ้นเอง แล้วก็เอาของมาให้หมดเลย ก็เก็บของกันสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าน่าจะนานนะครับ ตอนแรกที่ผมคิดนะ แล้วก็เอาของมาเก็บบางส่วนนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จำเป็นมากเท่าไหร่ครับ แล้วก็เก็บขนนกไปด้วย เก็บของที่เป็นขยะไปก่อนครับผม พวกนี้นี่ก็อาจจะจำเป็นนะครับ แต่ไม่ต้องเอาไปก็ได้ครับ โอเคครับ อันนั้นก็ได้เดินทางกันเลยนะครับ ก็เก็บถ่านกับอาหารมาอีกบางส่วน แล้วก็เอาถ่านไปเก็บก่อนครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ได้ เอาถ่านไปเก็บแล้วก็เก็บของไปให้หมดก่อนเลยนะครับ มันก็ได้ปิดประตูแล้วก็ไม่มีของอะไรมาแล้ว ก็ไปกันเลยนะครับผม โอเคครับผม หลังจากนั้นก็ได้ นั่งเรือไปยาวๆนะครับผม แล้วก็นั่งเรือไปครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกูสควิตแต่ก็ไม่ได้แวะไปฆ่าครับ เพราะว่าไม่ว่างครับ ไปหาหมู่บ้านก่อน ยังไงก็ต้องเจอหมู่บ้านแน่ อี พี นี้ หลังจากนั้นก็ได้ จะจอดตรงนี้เลยนะครับผม ก็ปึ้งจอดขึ้นไปเลยนะครับผม แล้วก็ดัน แล้วก็เห็นเสาไฟของหมู่บ้าน ผมก็เลย เจอหมู่บ้านเลยครับผม เร็วมาก โอ้ถือว่าเป็นซีดที่ดีเลยนะเนี่ย เจอหมู่บ้าน อี พี สามเอง หาแป๊บเดียว ไม่ถึงสามนาที ตอนแรกนึกว่าสามชั่วโมง โอเคครับ หลังจากนั้นก็ได้เก็บของกันไปยาวๆครับผม เก็บมันฝรั่ง เพราะว่าจะได้เอาไปเลี้ยงหมู หมูอุดอุด แล้วก็แวะบ้านคนตีเหล็ก แล้วก็ขโมยของมาให้หมดครับผม วิถีคนเล่น Minecraft ครับผม ใครเล่น Minecraft ก็ขโมยของชาวบ้านหมดแหละ ชาวบ้านในเกมนี้น่าสงสารสุดเลย แล้วก็ตีระฆังเล่นๆด้วยครับ แล้วก็กองฟางมาให้หมดเลย ขโมยครับผม แล้วก็จากนั้นก็ได้ achievement ใหม่ Sound Alarm นะครับ ไปตีระฆังเขา แล้วก็ตอนแรกกะจะฆ่า Iron Golem นะครับ แต่มันเดินหนีไปก่อนแล้ว ก็เลย อืม ไม่ตีก็ได้ปะ แล้วเจอแปลงผักอีกทีหนึ่งก็ เจอแต่ข้าวล้วนๆเลย <laughs> ขโมยมาดีกว่า แล้วก็ มันฝรั่งยี่สิบหกโกนแลก emerald หนึ่งเม็ด ก็ ไม่ได้ทำหรอก ผมเก็บไว้เลี้ยงหมูดีกว่า จริงๆหมูถามว่าสำคัญไหมตอนต้นเกมก็ไม่ได้สำคัญมาก น่าจะเป็นแหล่งอาหารอย่างเดียว มันไม่ได้ drop หนังอะไรเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอ librarian ก็ ดูของก็ไม่ได้ของดีอะไรมาก ก็กินแซลมอนดีกว่า ก็หลังจากนั้นก็ได้มาทุบแปลงข้าวครับผม เอาเมล็ดมา ขโมยนั่นเอง ทุกคนในเกมนี้น่าจะเป็นโจรหมดแล้วก็ปล้นชาวบ้านกันสนุกสนาน ซึ่งผมก็ปล้นนั่นแหละครับ ไม่มีใครปล้น ไม่ปล้นให้โง่ทำไมล่ะปะโธ่ แล้วก็เจอ ชาวบ้านเดินเล่นไปไกลเนี่ย แล้วก็ เจอเหมือนจะเป็นไบโอมหิมะหนาวเลยแหละ ผมก็เลยเดินไปดู แล้วก็เก็บ sugar cane มาด้วยครับผม ซึ่งน่าจะได้ใช้แล้วแหละ เพราะเจอหมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ได้เจอภูเขาพร้อมกับประตูเท แล้วก็ตก แล้วก็เจอ อ่า ไอซ์ไปครับผม เป็นหนามแหลม ภูเขาน้ำแข็งนั่นเองครับผม หลังจากนั้นก็ได้เจอประตู แล้วก็ ไปเช็ค โอเคครับ หลังจากนั้นก็ได้เจอประตูมิติ แล้วก็เช็คของ โอ้ เจอ Apple Enchant ด้วยนะครับ ของดี แล้วก็เจอดาบ อ่า Unbreaking กับ Smite แล้วก็ Sharpness ก็เจอเกาะส่วนรองเท้า แล้วก็เจอไฟแช็กครับผม หลังจากนั้นมันก็จะมืดแล้วครับ ผมก็เลย กลับไปหาหมู่บ้านก่อนละกัน เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายที่ แน่ชัดแล้วครับ แล้วก็เจอบ่อลาวา ก็เลยมาเดินดูเล่นๆครับผม แล้วหลังจากนั้นก็ได้ เช็คว่าจะทำอะไรต่อดีครับผม แล้วก็นอนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว monster มาไล่ฆ่าเรา หลังจากนั้นก็ได้เก็บเตียง แล้วก็เห็นน้องเขียวมาพอดีครับ ก็เลยจะลองดาบสักหน่อย Sharpness น้องเขียวอยู่นี่ครับ อู้ อู้ระเบิดก่อนนะครับ อุดเลย แล้วก็มาดูนะครับว่ามีอะไรให้เราจัดการ เจอแม่มดกับ skeleton ครับผม ก็เลยมา นี่ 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 ฆ่าแม่มดทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ได้น้ำยามาด้วย Instant Healing ก็ได้แหละ ครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือจะกระโดดขึ้นก็แมงมุมมากวนก่อนก็เลยฆ่าทิ้งเลย โอเคค่ะ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็ เห็นมาครับผม แล้วก็เราก็มีอานพอดีก็เลย ตอนแรกกะจะไปใส่ครับ แต่ลืมวิธีใส่แล้วครับ ก็เลยเผลอเป็นตีม้าแทนนะครับผม โอ้อดเลย ม้าสีดำนี้น่าจะเป็นม้าที่วิ่งเร็วมากด้วย แล้วก็กระโดดสามช่องเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้เสียดาย ไม่เป็นไรครับผม หลังจากนั้นก็ได้เจอหมู กับแกะอยู่บนเกาะนี้ โอ้ แล้วก็ไปทำ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ได้ กลับไปเช็คของหรือว่ากลับบ้านดี ตอนแรกผมก็ลังเลอยู่ ไปไปมาๆก็คือ ไปเช็คของก่อนแล้วกันครับผม ก็เจอบรรณารักษ์เดินเล่นอยู่ ก็ทักทาย เอ๊ะ แล้วก็ขอเช็คของเอาตัวเดียวเดิมแหละ ก็กลับมาครับ มาเช็ค แล้วก็เปิดโต๊ะค้าอีกแล้ว อืม หลังจากนั้นก็ได้เดินเล่นไปเลย เดินไปยาวๆ ขึ้นไปหา แล้วก็น่าจะ ผมน่าจะขี้ลืมจริงๆ โอ้ แล้วมาขโมยเม็ดข้าวต่อ เออ เลือดลดก็กิน แล้วก็เดินเล่นสักพักชมวิวไปทิวทัศน์ พูดอะไรเนี่ย โอเคครับ แล้วก็นี่ แล้วก็เริ่ม โอ้ขี้เกียจแล้วครับ ไปเถอะไปตีม้าเยอะแล้ว ก็เลยกลับดีกว่า กลับแล้วก็เอาของไปเก็บครับผม นั่งเรือ กลับบ้าน ก็เลยกลับบ้านครับผม เดินทางยาวๆไปเลย <coughs> พยายาม ไอ้ช่วงที่หายไปนี่ก็คือไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองครับผม ก็เล่น Minecraft มั่งเล่นเกมอื่นมั่งครับผมสลับกันนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นกับเพื่อนผมก็ กดพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมฟังนะครับผมเล่นกับเพื่อนผม อือฮึ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ขี้เกียจนะครับผม ยังไงก็ ไลค์ด้วยนะครับ โอเคมาถึงบ้านพอดีเลย <laughs> หลังจากนั้นก็ได้มาเก็บของ เดี๋ยวเป็นทิเอนชานด้วย แล้วก็เก็บมันฝรั่งที่ปล้นมา แล้วก็เก็บเม็ดข้าวตั้งห้าสิบสี่เม็ดอย่างเยอะ เก็บชูการ์เคน ซึ่งก็น่าจะได้ใช้แล้วแหละ เดี๋ยว part ต่อไปก็ทำฟาร์มกัน ทรัพยากรอื่นล้นแน่ๆ เก็บยา เก็บรองเท้า เก็บดาบ เก็บขนมปัง ขนมปังนี่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าได้กินแน่ๆ เก็บใยแมงมุม แล้วก็เก็บอานมาครับผม ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ ยืนแช่นะ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ นั่งเรือไปเหมืองดีกว่า เพราะว่า ก็คลิปเดี๋ยวคลิปมันสั้นไป เดี๋ยวคนดูน่าจะเบื่อเอา ผมก็เลยลงเหมืองกันเลยดีกว่า ลงเหมืองไปนะครับผม แล้วก็ติดต้นไม้อีกแหละ แล้วก็กระโดด แล้วก็เดินลงไป โอ้ ตกอีกแล้ว ผมนี่มาทีไรนี่ตกประจำทุกที มีปักไฟแล้ว ก็ ยังไม่ทั่วถึง แล้วก็สไลเดอร์มาเลย อู้ หลังจากนั้นก็ได้เดินมาดู ด้านล่างนี้ผมยังไม่ได้ลงไปเลย เพราะคราวที่แล้วที่มาก็เกือบโดน skeleton ยิงครับผม ตอนนี้มีชุดเกราะแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ ผมก็เลยลงมาถลุงเจอทองเลยครับ ปักไฟยาวๆ เพื่อกัน monster เกิด แล้วก็เจอแมงมุมครับผม ก็เลยฟันฆ่าทิ้งเลย หลังจากนั้นก็ได้เดินไปทั่วๆนะครับ เพื่อหาเพชร แล้วก็เจอแมงมุมอีกแหละ มาบ่อยจริงๆ แมงมุมนี่มาแล้วอีกแล้วเหรอครับเนี่ย มันมาบ่อยมากเลย นอกจากนั้นก็ได้ ปักไฟกัน ก็ ก็เจอ skeleton กับซอมบี้อีกแล้ว skeleton มันไม่ได้โหดมากหรอก แต่มันน่ารำคาญ สู้ด้วยก็ยากครับ เพราะมันยิง ตอนต้นเกมนี่จะน่ารำคาญมาก แล้วก็เจอทาง นอกจากนั้นก็ได้เจอซอมบี้อีกแหละ แล้วหลังจากนั้นก็แบบไฟทั่วๆครับผม แล้วเจอ creeper อีกแล้วครับ มาทำไมล่ะเนี่ย แล้วเจอซอมบี้วิลเลเจอร์ครับผม ก็ กินอาหารก่อน เพิ่มเลือด แล้วลาวานี่เยอะมากเลยทำนี้ อืม แล้วก็เจอเพชรแล้วครับ ก้อนแรก ก้อนเดียวด้วย เม็ดเดียว ก็สามารถเอาไปทำ อ่า pickaxe เพชรได้แล้วนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็ปักไฟแล้วก็ไปเช็คตามตรงลาวาก็ได้ครับ สำหรับคนที่เล่น เพราะว่าตามลาวานี้มันก็จะมีโอกาสเกิดเยอะกว่าที่อื่นมั้ง ครับผม แล้วก็ถ้าใครแบบเผลอเห็นเพชรแล้วก็ ผมไม่ได้เห็นนี่ก็ฝากบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็จะไปหาตรงนั้นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ตะไคร่น้ำที่มันเรืองแสงนะ อันนั้นไม่ใช่เพชรนะครับ <laughs> มันเป็น อ่า สิ่งที่อัปเดตมาใหม่ใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ครับผม มันจะเรืองแสงนะครับ ก็เจอเพชร ก้อนเดียวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เจอสองก้อนนะครับ โอ้ ดีดี เจอสองก้อนเองเลยเนี่ย ไม่เจอแล้ว โอ้ อดเลย แค่สองก้อนเอง แล้วก็เก็บฟอร์จูนไว้ขุดเองแล้วกันนะครับ ทำมันก็กว้างมากจนผม ขี้เกียจแล้วเนี่ย แล้วก็เจอสเกเลตันมาอีกก็เลยฆ่าทิ้งเลย แล้วหลังจากนั้นก็ได้ปักไฟให้ทั่วๆนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ เช็คตาม เสาแล้วก็หาทางขึ้นก่อนนะครับ ก็เจอซอมบี้เด็กนะครับ ซอมบี้เด็กอันตรายมากเลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมนะ เพราะว่าซอมบี้เด็กนี่มันก็ตีแรงเกือบเท่าซอมบี้ธรรมดา แล้วมันก็วิ่งเร็วมากด้วยนะครับ มีบางคนที่เล่นเกมนี้มาห้าปีตายเพราะซอมบี้เด็กนะครับ เถื่อนมาก ผมก็ได้ขึ้นมาอย่างยากลำบาก อย่าตกละกัน อุ้ยเกือบตก ถ้าตกเข้าไปนี่ตายแน่ๆครับ ไม่มีทางรอดเลย ตอนนี้นี่เราก็ทำฟาร์มเหล็กได้แล้วด้วยดี เจอหมู่บ้าน แต่ฟาร์มเหล็กคงไม่ได้ทำในเร็วๆนี้แน่ๆครับผม น่าจะอีกนานเลยแหละ จากนั้นก็ได้ขึ้นไปด้านบนแล้วก็ขึ้นเป็นแล้วก็นอนในเกมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสงสัยว่าไอ้เครื่องนั้น มา มันมาตอนไหนผมก็บอกเลยว่าไปเล่นนอกรอบครับผม ไอ้นอกรอบนี้ก็คือไปตามหาหมู่บ้าน แต่ว่าหาหมู่บ้านไม่เจอก็เลยสร้างนั่น ซึ่งถามว่า ใครที่จะให้บอกว่าให้สอนให้หน่อยนี่ก็ ไปหาวิธีทำเองนะครับผม เพราะว่าผมไม่สอนได้ไหม เพราะว่าใน YouTube มันก็มีเยอะแล้วนะครับผม โอเคครับ อะไรขึ้นมาแล้วก็เช้าพอดีเลยครับ ดีจริง นั่งเรือแล้วก็กลับ ไปที่บ้านเราแล้วก็ไปเก็บทรัพยากรแล้วก็เผาแร่เหล็กแล้วก็ อะไรก็จบเลย แล้วก็ part สี่น่าจะออกพรุ่งนี้ อี พี สี่ครับผม นี่ อี พี สามไปก่อน โอเคครับผมเอา ปลา เหล็กนี่ก็ ไม่น่าจะได้ขุดสักก้อน โอเคครับ เจอเพชรสามเม็ดแล้วก็ดีใจทำ pickaxe เพชรแล้วก็ไป Nether กันเลยละกัน แต่ว่าไม่น่าใช่เร็ว รอสักพักหนึ่งก่อนให้ของ